แครับใช่ครับใช่ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราได้ได้ร่วมเล่นกับบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยครับก็เป็นละครที่เราตั้งใจทํางานกันมาแบบจริงเราใช้ระยะเวลาในการทํางานกับเรื่องนี้เยอะมากในเรื่องของบทในเรื่องของการถ่ายทําในเรื่องของอความสนิทสนมในกองอะไรเงี้ยครับในายไ้ เราเรา,เราก็ยังคงไม่ได้ไปไหนไกลเราก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงยังได้เจอเพื่อนๆที่เคยร่วมงานด้วยกันทํางานด้วยกันเป็นเรื่องปกติซึ่งก็เป็นบทที่ท้าทายขึ้นอย่างท้าทายครับด้วยคือเราพอตัวละครที่มันหรือว่าตัวตัวละครที่มันค่อนข้างที่จะมีความแบบเสียดสีสังคมหรือว่าอยู่ใกล้ใกล้ยุคใกล้สมัยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นเป็นอะไรที่เราต้องทําการบ้านหนักมาก เรื่ยองกันเนี่ยก็ยังผูกใจเสมอเพราะมีแม่หนิงมาคอยใช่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 เพราะกลัวผมแบบหลุดปากอะไรท่านมีอะไรให้หลุดอไม่มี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 ไม่ได้เจอนานคิดถึงครับหนูไม่เจอนายังไปเที่ยวไปดูใช่ใช่ใช่ก็ยังคงเที่ยวทํางานเจอกันเรื่อยๆครับคือต่อให้จะไปได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วแต่ว่าก็ยังคงสัมพันต่างๆของคุณยัง เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ก็ยังนัดก,กินข้าวนัดไปทํากิจกรรมร่วมกันก็ค่อนข้างแบบบ่อยวันรุ่งรุ่่ิกี้ก็ขับใช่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 แล้วแล้วแล้วแต่โอกาสแล้วแต่โอกาสอยู่ <S <S อยู่ที่ว่าณตอนนี้เราเราออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งมันใหม่จริงๆเหมือนแบบเราแบบเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเลยเพราะมันเกิดแบบอะไรหลายๆอย่างขึ้นในในความรู้สึกตัวเอง ได้ใหม่บางอย่างเลยครือว่าอยากให้กลับมาทำงานด้วยกันเลยต้องถามพี่หนิงแล้วถามพี่หนิงเลยผมรอรอได้อรอได้ใช่ใช่ถามพี่หนิงครับไม่เห็นพิการเข้ม่วงนี้ไปเที่ยวเยอเหมือนกันใช่ครับเที่ยวด้วยทำงานด้วยก็ค่อนข้างที่จะมีเวลามากขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรไม่มีแหลกมันจะขัดมาขัานานนะขัดกวนเยอะพอได้ไปเที่ยวกันดูแตว่าคได้ใช้ชีวิต ได้เห็นชีวิตตัวเองอีกมุมหนึ่งซึ่งเราเรา,เราก็จริงๆเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วในช่วงที่ทํางานก็ก็ถือเป็นถือโอกาสได้เที่ยวด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ได้อยู่กับตัวเองได้ได้รู้ได้วได้ฝึกวางเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้นเลยเป้าหมายขั้นหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงกันเติบโตในวงการเกมเราเป็น ก็ยังก็ยังคงถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆเข้ามาเราก็อยากจอทําหรือว่าเลือกเลือกทํางานในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทํามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเป็นแบบไหนหรือว่าอยู่อยู่ยางไงอะไรเงี้ยมองไปถึงเรื่องธุรกิจบางอย่างมีมีคิดเรื่อยๆครับมีคิดเรื่อยๆพี่หนิงชักชวนเมื่อวานสองล้านแตกก็ก็ดีใจด้วยครับโครไปก็ไม่รับเจะอยู่ใช่ใช่ใช่ เหมือนไลฟ์สดขายของอะไรอะไรเลยเป็นแผนไหนที่ทำที่เคปบอกวัดผลทีอยากทำก็การดูแลตัวเองแะครับเป็นแบบจริงๆอยากทําหลายอย่างมากอยากทําหลายอย่างมากซึ่งตอนนี้ก็ได้ทําสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือทีมฟุตบอลแล้วก็รอดูพวกแบบสกินแคร์หรือว่าอะไรที่มันตรงกับตรงกับสิ่งที่เราได้ใช้มากที่สุดก็อยากจะทําอยากรอกศึกษาดูแล้วก็วางอนาคตของตัวเองว่าในช่วงทํางานของเราอยู่ในช่วงนี้ทําอะไรได้บ้างทําอะไรได้บ้าง จริงๆไม่ใช่เรื่องให้เหมือนกันจริงๆแนะนำยังไงบ้างกับการทำธุรกิจเพราะว่าเราก็ต้องมีทางได้แล้วก็สีครับพี่หนิงไปเสี่ยงมาหมดแล้วครับเ,เขาก็จะเหลือแค่สิ่งที่ทําแล้วไม่ต้องรอทําแล้วคือทำทำแล้วลยืนได้ได้ได้เลยอะไรเงี้ยเราไม่ต้องแบบไปเรียนรู้ผิดถูกยังไงเราจะเอาแค่ข้อข้อที่ถูกต้องของพี่หนิงที่ไปไปเจอมามาใช้แล้วพี่หนิงควนเรารเราิ่มธอะไรสําหรับอย่าง อ่าชวนยังชวนยังขอคำรับครับใช่ใช่คำรับครับเป็นเทมเพยคิดว่าการทำธุรกิจครั้ง่ายขึ้นอว่ามันท้าทายมากกว่ามันท้าทายครับเพราะว่าเราเราไม่เคยได้ทํามันส่วนใหญ่เราก็จะทํางานในรูปแบบที่มีมีคนคอยบอกคอยแบบให้รายละเอียดว่าต้องทําแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอมันอยู่ในเรื่องของธุรกิจมันมันเป็นอะไรที่ใหม่สําหรับเรามากๆ การเป็นคนดังแบบนี้นครับธุรกิจกจับธุรกิจชิ้นหนึ่งมันมันเป็น,นวงการมันช่องทางมันง่ายขึ้นไหมผมว่ามันง่ายขึ้นนะเราส่วนใหญ่เราทํางานเราต้องแบบทํางานจริงๆเพื่อที่จะได้เงินมาแต่ถ้าเกิดว่าพอเป็นธุรกิจเนี่ยมันก็คงเป็นธุรกิจที่ทํางานให้ให้กับเรามันก็จะง่ายขึ้นในการใช้ชีวิตในอนาคต การหาสิ่งตอบสนองกับใช้กับผู้บริโภคล่ะบเพราะบางครั้งมันอาจจะรู้สึกว่าเอเป็นดาราเฮ้ยของเราดีจริงๆนะถ้าไม่ดีเขาก็พุ่งไปในงานต่างๆความซื่อสัตย์เละครับในเรื่องของการทำธุรกิจว่าซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคจะเป็นอะไรที่ทําให้ยืนยืนอยู่ในสายงานธุรกิจได้นานที่สุดผมเป็นนักธุรกิจเหรอยังส่ยังใช่ไหมผมยังออ l เหรออันนี้คือ s เหมือนแบบผมได้กอผมเป็นนักธุรกิจไปแล้วต้องตั้งใกับการทำงานได้ชิบทัตัรบ ไม่พอใจเรา,เร,าเ,เรื่องนี้ไปแนะง่งานไม่ใไม่ครับไม่คือยิ่งใกล้ชิดเราก็ยิ่งแบบรู้จักกันในรูปแบบในสิ่งที่อันไหนใช่ไม่ใช่อันไหนได้ช่องว่างที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมันมันมีข้อที่ต้องแบบเตือนกันเราสามารถเตือนกันได้ในรูปแบบของเพื่อนอะไรเงี้ยในในสิ่งที่มันส่งเสริมเราไปในอนาคตได้เราก็จะบอกกัน จะไปไปแต่ไม้เห็นอะไรเราติดตามครับต้องรอต้องรอต้องรอคุ้มไปเ,เยอะไหมคะกับธุรกิจฮะสมัยยัง <laughs> ยังยังยังแต่แค่แบบ <c oughs> มีแนวโน้มคิดไว้แล้วก็มองมองหลายๆอย่างนะครับว่าเราอยากจะทําอะไรอยากทาเบื้องหลังไหมอยากจะทําธุรกิจในด้านอะไรบ้างก็พยายามศึกษามากขึ้นพอเรามีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นเวลาเรามากขึ้นก็พยายามศึกษาหลายๆอย่างที่เรา ชอบและถนัดและอยากจะทํามันจริงๆอะไรเงี้ยก็คงได้แบบได้เริ่มทําเร็วๆนี้เพราะก่อนหน้านี้เป็นเป็นคนขี้เกียจพอตอนพอออกมาแล้วเราก็จะแบบว่าเออมีอะไรให้ทําแล้วมันจะรู้สึกแบบขยันมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงไม่ได้ควรจะเป็นชเดียวใช่ใช่ใช่เป็นอาชีพเพิ่มเตเป็นอาชีพเพิ่มเติมให้กับเราอีกอีกหนึ่งอย่างดีกว่าครับเพราะว่าบางทีนักแสดงก็ศิลปินดารามันมันมันค่อนข้างที่จะเติบโตขึ้นแบบ เรื่อยๆในทุกวันเลยก็มีในเรื่องในเรื่องของกระแสอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าในอนาคต,าตควรวางก็อยากจะรีบวางไว้ในเรื่องของธุรกษษิจทำไมแค่ถือ,อกอ่าเองที่เขียนแวก่อนองานนี้นนะคือบางทีเราเราเรา,เราทำงานด้วยความที่ผมเป็นคนโชคดีที่โอกาสเข้าหาผมแบบเยอะแล้วเราเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้คิดหรือทําอะไรด้วยด้วยตัวเองมากไปใช่ใช่ใช่เราก็จะแบบ คอยฟังและทําตามคํา <t> ส <half> ั่งคอยฟังและทําตามคําสั่งจนเราแบบไม่ไม่รู้ว่าเรากําลังต้องการอะไรอยู่ในในตอนัหนอะไรเงี้ยแล้วพอพอออกมาแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันก็คงดําเนินด้วยด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพอออกมามันก็เลยแบบได้เริ่มคิดเริ่มทําอะไรมากขึ้นแต่เสินใจที่รู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมากระโุลุ้นทําเพื่อตัวเองบ้างแล้วแหละก็ คนที่บ้านเริ่มแก่แล้วครับเขาแบบเวลาปล่วยเวลาอะไรต้องต้องแบบต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเรายังคงใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆหรือว่าไม่ได้สนใจในเรื่องของสายอาชีพของตัวเองเท่ามากๆเท่าเดิมก็คงเป็นอะไรที่มันผ่านและหายไปได้เร็วอะไรเงี้ยก็เลยหลังจากนี้เราก็คงต้องหาอะไรให้ตัวเองได้ทํา มากขึ้นครับมันคงใช่ใช่เริ่มเริ่มมั่นคงแล้วเดี๋ยวก็เลขสามแล้วใช่ใช่อีกไม่กี่ปีสองปีครับอีกปีนะสองปีก็เลยต้องต้องรีบวางไว้เผื่อแบบได้ก็คงเป็นความสนุกที่ได้ทำนะที่ผ่านมามีอนเคยพูดถึงจะหนีกับเค็มไปหมดไงว่าแต่เฮ้ยเริ่มได้แล้วไหมหรือว่าเราหรือว่าลองตั้งตลาดให้กับตัวเองหรือเราหาข้หมาให้กับตัวเองมีเยอะครับมีเยอะแต่เราแค่รู้สึกว่าโอกาสที่เรามีเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ลําบากอะไรในสิ่งที่เรามีเราก็ไม่ได้ลําบากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอมาถึงตอนนี้มันเริ่มแบบเริ่มโตขึ้นมากเรื่อยๆเราเราจะอยู่แบบนิ่งๆไม่ได้แหละแต่ก็ต้องหาอะไรที่มันแบบมั่นคงมากขึ้นวางแผนอนาคตของตัวเองมากขึ้นในการใช้ชีวิตมั่นคงไม่เสี่ยงเพื่อเริ่มต้นไปสูู่ชีวิตหาูชีวิตด้วยหรือเปล่าถ้า30สยังไม่มีแฟนผมจะเดินทางรอบโลกแล้วจริงๆ แต่ว<ต><ต>มันหายากนะพี่พพมันไม่ได้แบบง่ายๆอ่ะถ้าอีกอ่ะผมก็วางไว้ถ้าแบบสามสิบแล้วยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าในเรื่องของความรักผกไปแล้วผมจะเดินทางรอบโลกแลแ้วจะไปเที่ยวคนเดียวแล้วเลยเออพราะว่าเอเท่ก็อยู่ในหลายสังคมด้วยเหมือนกันใช่ใช่มันถามว่ามัน มันเจอไหมเราเราเจอในรูปแบบเพื่อนหมดเลยแล้วการแบบการได้รู้จกักกันการได้เรียนรู้จากใครเงมันมันค่อนข้างที่จะซึ่งเราเป็นคนที่เริ่มคุยไม่ไม่ค่อยเก่งในในในความแบบถ้าแบบชอบชอบเลยใช่ถ้าใช,ใช,าใช่คือใช่เลยหรือการนว่าเราจะมีใครสักคนหนึ่งมันต้องออกไปติดเป้าหมายที่มันเดียวกันใช่ใช,ใช่ถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามามันก็คงมีเป้าหมายที่มันตรงกันแล้วอยู่ด้วยกันเราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรในในเรื่องของการคุณเป็นแบบนี้คุณเป็นแบบนี้คือเข้ามาแล้วก็ไปในทิศทางยวการจบแล้วก่อนนะมีเข้ามาหยอดอีกทีบ้างไหมคะนี่เหรอนี่เหรอผู้ชายเนี่ยอันมันก็มีมีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็แบบยังไม่ได้ยังไม่ใช่ในสิ่งที่เราหาอยู่มัแบบไหนที่ทำให้เข้มรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนตอนนี้นะครับ แบบไหนก็มาเถอะแบบไหนก็ได้ฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็เหงามานานแล้วกับไหนก็ผวก็หล่อๆลรใช่ใช่ใช่เป็นคนมีดีเทลไหมคะกับเรื่องแบบสาวๆคือจริงๆแค่เราเป็นคนมีโลกส่วนกรองเบรก็ก็ค่อนข้างเยอะโลกส่วนตรองเองกก็ค่อนข้างแบบเยอะแต่ก็ พยายามทลายหลายๆอย่างที่เราเคยเชื่อว่ามันถูกเคยเชื่อว่ามันใช่เคยเชื่อว่าสิ่งที่เราทำทำอยู่มันถูกอย่างแบบอินโทรเวิร์ดเกินไปเข้าสังคมยากหรือยอมรับในความกลัวของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยเรามักจะแบบคอยบอกตัวเองว่าตัวเองเก่งเสมอแต่พอเราต้องไปเจอในสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามความกลัว พอมันข่ามมาแล้วมันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรก็ใช่อะไรอะไร้ัยังปรับอยู่ว่าแบบเออเราตังบมากพยายามพยายามปรับมากขึ้นคุยกับคนมากขึ้นก่อนอันนี้ก็จะแบบอยู่แค่แบบกลุ่มที่เราสนิทจริงๆก็จะสนุกแค่กลุ่มแบบเฉพาะที่เราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอีกสองปีเือแบบเท่นแฟนมันยากครับขนาดเื่มแฟนมันหายากใช่ใช่หายากมันหายากนะที่มีแฟนไหม มีแฟนลหรอมันจะเป็นว่าอีกสออีกสองปีจะมีแฟนหว่าได้ไปผ่านรอบโลกครับพี่แมนไม่รู้เลยอ่ะถ้าคือในอนาคตอ่ะคือคือก็มีคิดกับตัวเองไว้แล้วว่าทาไมดวงความรักเรามันอาพัพขนาดนี้นะหรอที่กูไม่กูมีผมว่ามันต้องมีผสมเลือดของผมอยู่ในกูมีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่ออีกที่หนึ่งในในใน,ในวันข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงได้เจอกันเร็วเร็วนี้แหละครับใช,ช่ใช,ชที่ผานช่วงนีนก็เร่งน้ำท่วมอีกแล้วท่วมอีกแล้วคือจริงๆเราท่วมจนเป็นแบบเรื่องปกติแล้วเรื่องของน้ำท่วมจริงๆก็ก็รอรอหน่วยสเกลของร่วปกตัญอยูแ่แหละถ้าส่งมาว่าที่ไหนหนักจริงๆเราก็จะลงพื้นที่ ก็เตรียมพร้อมเสมอพร้อมพร้อม,รอมจริงๆุกครังที่ทุกที่ที่ลงพื้นที่ไปอ่ะมันมันเติมเต็มกำลังใจชาวบ้านเขายังไงบ้างเอาจริงๆนะเราเรามักจะมองไม่เห็นคุณค่าบางอย่างที่อยู่รอบข้างเราอ่ะ<ม>คือไม่ว่าจะเป็นที่นอนอาหารการกินต่างๆเราจะมองว่ามันคือความเคยชินหรือความธรรมดาที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายหรือว่าชีวิตเราการที่เราได้ไปช่วยน้ําท่วมเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่มันมีคุณค่ามากเลยนะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าสิ่งรอบรอบข้างบางคนเนี่ยที่เราไปช่วยเนี่ยต้องนอนบนหลังคาต้องแบบกบพยพขึ้นมาที่ไม่ใช่บ้านตัวเองทรัพย์สินหลายๆอย่างที่อยู่ในบ้านก็อ,ออกมาไม่ได้นี่มันคือแบบปัจจัยของชีวิตจริงๆว่าในสิ่งที่เรามีควรควรพึงพอใจควรดีใจในสิ่งที่เรามีได้แล้วบ้านพอก็ได้เป็นที่ใช่ใช่การที่ผมไปแบบนั้นอ่ะผมได้ได้เติมพลังให้กับตัวเองแบบเยอะมากเราจะมองเห็นแบบ ความลําบากที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งตั้งรับไว้ในเรื่องของออพี่น้องประชาชนที่แบบเขาเรียกว่ามีผลกระทบถูกผลกระทบอะไรเงี้ยก็ไปก็หนึ่งเราได้รอยยิ้มสองเราได้คําอวยพรจากคุณคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายท,ที่ที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแต่หลายที่ซึ่งจริงๆภัยกิบัยมันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก ตอนนี้ก็ตัวรอตัรอจะรอรอัรออองใครงานมาใช่ใช่ใชก็พรอ้อมลุยใช่ไหมครับพร้อมครับพร้อมพร้อมซึ่งตกมาปีนี้ทุกคนก็อยากจะไปด้วยเพื่อนๆทีเ่เป็นนักสแสดงก็อยากจะไปร่วมร่วมช่วยถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากอยากให้ทําอยากพอเราไปเราเราก็จะเห็นแบบภ <รอ S 1> าพ<อ>ที่มันเลียวจริงๆ่ามันเป็นแบบนี้เราเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังเขาก็บอกว่าเฮ้ยอยากทำวะอยากไปด้วยวะอยากลุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย เสมภา,านทนนับก็ขอเป็นกําลังใจให้นะครับสําหรับพี่น้องชาวหน้าทุกคนนะครับผมเ<ม>ชื่อว่าทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปเราถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราพอช่วยได้เดี๋ยวเราเจอกันครับโอเคไ,ไปแล้วเสร็จแล้วอะไรจบแล้วอะไรยังไงยังไม่จบนะครับ